สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานอยู่ที่
มาเล่า
บ้านห้วยแทงอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนี่นะครับแผนให้ดูบริเวณ
คุณครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์
บ้านบริเวณรอบๆบ้านนะครับ
หลากหลายี่
น นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป
หลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องคุณนาเจ้าว่า
สวนนะครับไปตกปลากับน้องนมัดครับเดี๋ยวไปเจอน้องนมัดครับ มาแล้วครับ พนักงานขับรถของเรา
เป็นนายเป็นครูก็ได้
ไปเลยครับขึ้นมาเลย
เป็นคนจริงใจ
ขึ้นมาข้างในสิลูกมาข้างบนก่อน
ไม่มาต่อหลังก่อน
โอเคโอเค
คน
เลย
อยากรู้
แต่ทางไปมันวิบาก
อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนาเ
เบาๆเบาๆเบาๆ อย่าซิ่ง
แม่ผมกลัวหมดแล้วไม่ต้องกลัวหรอก
จ้าว่า
นั่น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  นี่นะครับนี่ก็คืออนามัยห้วยแทง นี่นะครับเราจะขึ้นไปสวนกัน
บอกแค่ว่าตอนที่แม่ทำรถล้มอ่ะ
ทำไม
พวงมาลัยมันก็เปลี่ยนไปสิ้นเชิงผมต้องขับแบบเอียงๆ
เลอ
แต่ผมขับมือเดียวได้
อ๋อระวังนะลูก
บอกแล้วผมเคยขับมือเดียว
อ๋อ
รอด
น้ำมันภาคด้วยสิครับตอนนี้น้ำมันจะไปไหนนะครับ
ไปสวนยางนะ
ไปทำอะไรครับ
ตกปลา
ตกปลาโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนครับ
มี ไปลุงอัดวิดีโอ
นี่นะครับถ้าแยกไปทางนี้จะไปวัดห้วยแทง แต่เราเลี้ยวซ้ายนะครับนี่เรามาทางนี้ครับ เราไม่ไปทางโน้น
เดี๋ยวเราถ่ายลุงเดี๋ยวเราถ่ายไปจนถึงสวนหญ้าเลยป่ะ
ได้ลูก นี่นะครับเส้นทางที่เราไปเฮ้ยมองข้างหน้า
แมงไรวะ
นี่นะครับทางขึ้นไปสวน
ไวชิบหาย
ลำไยนะครับนี่ดูครับ
เกียร์สองแม่งอย่างช้าว่ะ
ลำไยเจ้าห้วยแทงนี่ไม่ธรรมดานะครับดู เต็มต้นเลยนะครับนี่ ครับนี่ดูทางนี้ว่าเบาๆหน่อยถ่ายคลิปอยู่
เกียร์สองแล้วว่ะ
จะรีบไปไหน
ว่าเกียร์สองนะ
เนี่ย ดูนะครับลำไย หมาดมันเร็วเกิน โอ้เลยครับเต็มต้นเลยครับนี่ กำลังเท่าหัวไม่ขีดไฟ ประมาณนี้นะครับนี่ดู นี่นะครับเศรษฐกิจนะห้วยแทงก็จะมีประมาณนี้ครับลำไยดูนะครับเต็มต้นเลย
ถ้าลุงบอกให้ผมช้าผมก็จะลุงถ้าลุงบอกให้ผมช้าผมก็จะช้า
นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้นะครับดูวิวภูเขาครับโน่น โอ้ไปเลยครับ
ผมเร่งเลยไหมอ่ะ ไปก็ได้
นี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้หมดแล้วนะครับ
เร่งตรงไหน
นี่ หลายๆสวนก็จะติดโซลาร์เซลล์
ลุงอยากบอกอย่างหนึ่งว่า
นี่ครับบรรยากาศ
รู้ไหมว่าเราสามารถทำให้นั่งได้หนึ่งคนแต่ สามารถมีทำให้นั่งได้หนึ่งคนแต่มีที่เก็บของมากขึ้น
เลย โอ้ลูกก็เบาๆหน่อยอย่าไวเกิน นี่ครับอันนี้จะเป็น ฟาร์ม เลี้ยงไก่นะครับนี่ ไก่ของซีพีนะครับ
EP เหรอ
นี่ครับขึ้นไปเลยครับ
EP เหรอ
ตอนนี้เรามาถึงสวนแล้วนะครับอันนี้สวนไอ้แต๋วนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างของอำเภอบ้านโฮ่งเลยเด้อนี่ นะครับหลายๆครั้งที่นายอำเภอผู้ว่า จะมาทานข้าวกลางวันนะครับนี่ ที่เห็นนี่คือผักหวานนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น
ลุงอยากบอกอย่างหนึ่งว่ะ
นี่สวนผักหวาน
สวนอ้อยว่ะ
อันนี้จะเป็นพริกไทยนะครับนี่
สวนอ้อยว่ะ
แล้วก็จะปลูกไม้สักคุมหมดเลยครับนี่สวนเปิ้ล
สวนอ้อยโว้ย
นี่ครับ
สวนอ้อยได้ยินไหม
นี่ผักหวานเป็นรั้วเลยนะครับนี่ ตอนนี้เรามาถึงสวนของเราแล้วนะครับ
ใกล้ถึงแล้วไม่ได้ถึง
นี่นะครับนี่เป็นนี่สวนของ
เต็มเลย
ยายน้อยนะครับ นี่ประมาณสัก20 ไร่นะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างเต็มพื้นที่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใจ
นี่ถึงแล้วครับสวนเรา
ผมวางซาลาเปาไว้ตรง
นี่ครับ
โกดังเด้อ
บริเวณสวนเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ
ผมวาง
ลำไย เงาะนี่
ซาลาเปาไว้ตรงโกดังนะ
อันนี้เป็น อะไรนะ มะยมชิดนะครับนี่เป็นมะยมชิด เราจะเป็นนี่ครับเต็มไปหมดเลย แล้วก็ปลูกไม้พยุง ไม้อะไรเต็มสวนไปหมดเลยนะครับ มีพื้นที่ประมาณ20 ไร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆ ข้างใต้นี่ก็จะเป็นผักนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น ดอกก้านนะครับหน้าดอกก้านนี่เต็มแดกเลยเนอะ
มาดูไก่หน่อย
นี่ก็จะเป็น อ่างที่หนึ่ง อ่าง1 2 3จะเรียงกันไปตรงนี้เลยนะครับ
ไก
นี่อ่างที่หนึ่งข้างบนก็เลี้ยงไก่ข้างล่างก็เลี้ยงปลาเดี๋ยววันนี้จะพาน้องนมัดมา
่ ไก่เร็ว มาดูไก่
ตกปลานะครับ
ไก่ ไก่บัว
นี่ครับธรรมชาติมาก
ลุงมาดูไก่ก่อนนะ
สวนนี้ก็จะมีห้องน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ นั่นผักหวานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ไร่ผักหวานยายน้อย นะครับ มีมะม่วงครับมีหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ
ไม่มีอย่างเดียวอ่ะ
อะไรลูก นี่ นะครับ ระบบนี้จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นไดที่ดูดน้ำไปหาลำไย นี่ก็เป็นโรงไก่อีกโรงหนึ่งนะครับ
แต่ไม่มีไก่
แต่ไม่มีไก่ตอนนี้นี่ครับไปดู เดี๋ยวดูมัดแป๊บหนึ่งลูกขอถ่ายนี่ผักหวานนะครับเนี่ย นี่ดูยอดนะครับ
เอาที่จริงมันเล็กกว่านี้นะมันแบบเล็กมากอ่ะ
นี่ผักหวานนี่ถ้าเป็นต้นฤดูกาลนี่กิโลเป็นร้อยนะครับ นี่เก็บขายได้ทุกวัน นี่ครับนี่ เก็บเอาหญ้ามาทำไม <laughs> เอาตีดไม่ได้แล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกที่หนึ่งที่มัน เป็นทำเป็นแปลงเลยนะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับ นะครับตกเบ็ดกันครับนี่ ลงไปเลย ระวังระวัง ลูกระวังยุงนะ ดิ้นด้วยดิ้นด้วยห้ามนิ่ง เอาลูกถือ ถือก่อนสิเธอถือก่อน ตอนนี้เราก็ตกเบ็ดกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศการ มาเที่ยวสวน ธรรมชาติครับ อันนี้มันยุงเยอะ
ตอนนี้ผมกับลุงกำลังจะไปอีกอ่างหนึ่งนะฮะ ไปลุงออกเดินทาง สู่โลกว่ากันไกลพูด
ตรงนี้ดีกว่า
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ
อะไร
ไส้เดือน
มาทางนี้
แอดแอดแอด นี่ฮะบรรยากาศสวน ว้าว รู้สึกไงลุงมาอยู่สวนเนี่ย
รู้สึกเยี่ยมครับ แล้วปลาก็กินแล้วครับ
ปลาเด็กเลยเหรอ ไปกินแล้วครับท่านผู้ชม ไปกินแล้วครับไปกินแล้ว
ขายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไปกินแล้วครับตอนนี้ไปกินแล้วครับ โอเคครับไปกินแล้วครับ ปลากินแล้วครับท่านผู้ชม นี่ปลากินแล้วครับ
โอ้ยเหยื่อจะหมด
เดือดจะหมดแล้ว เกียร์หาย เนี่ยครับ
เปลี่ยนเหยื่อ
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
ต๊อปก่อน
ตอนนี้เราขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมมองจากกล้องแล้วผมหาเบ็ดไม่เจอนะครับ ในชีวิตจริงมันชัดมากเลยนะครับ นี่ครับจอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงตอนที่ตกปลาได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชม เหยื่อหาย
เหยื่อหายอีกแล้วครับ
หายไปเลยครับนึกว่าจะปลาจะกินนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จะซูมได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ กำลังเปลี่ยนเบ็ดใหม่ ลุงแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมเผลอไปกดอะไรก็ไม่รู้ออกมาอ่ะ
อะไร
ผมเผลอกดออกกล้องอ่ะผมเข้าใหม่อ่ะผมต้องเลยต้องอัดใหม่
ไม่เป็นไรลูก
อัดใหม่ไม่ใช่อัดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะต้องอัดต่อจากไอ้นั่นอ่ะ
เลย
ตอนนี้ครับท่านผู้ชม เรากำลังจะปฏิบัติการการตบเบ็ดอีกครั้งหนึ่งเอาเหยื่อติด นี่ครับ ยัดเลยจม เราจะไม่เห็นเบ็ดนะครับ แต่ตอนนี้ขอตกปลาได้เดี๋ยวตอนปลากินนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตอนยกปลาเดี๋ยวค่อยดูนะครับ บาย ตอนนี้ครับท่านผู้ชมปลาเริ่มกินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่ เดี๋ยวเจอกันครับ เอ้าตอน เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเราได้ปลาแล้วนะครับแต่ ตกครับ
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอตอนได้ปลาใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับท่านผู้ชมได้ครับท่านผู้ชมได้ปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ปลาของพวกเรา เซฮัลโหลหน่อยเพื่อนบุ้มบุ้มบุ้ม
บุ้มบุ้มบุ้ม มันตัวเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับ ได้ปลาแล้วนะครับจับอีกจับตัวใหญ่มาก นะครับได้ปลาแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะเอาใส่ไหนดีนะครับท่านผู้ชม รอแป๊บหนึ่งตอนนี้ครับ เราก็ได้ถังตกปลาแล้ว
เออยังไม่ได้อาบเลย
นี่ มีปลาอยู่ข้างในครับนี่นะครับ ตกอีกกี่ตัวดีลุง
เราจะเอาไปเลี้ยงใช่ไหมเลี้ยงที่ลำพูน
อีกสัก 2ตัวไหม
โอเคโอเค
มาครับ ฉากในตำนานจะได้เริ่มขึ้นใหม่ โอ้ยหล่น แป๊บนึงลูกหล่น ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะตบตัวที่สองนะครับ มา เริ่มมันเลย เดี๋ยวรอตอนเจอเป็ดได้เหมือนเดิมครับ จะถึงได้ปลาแล้วครับท่านผู้ชม ได้ปลาแล้ว นี่เสียลายที่สองนะครับ ใส่บุ้มบุ้มหน่อย
บุ้มบุ้ม เอาปิดก่อน
นี่ครับ เอาเพื่อนมาให้ตัวที่สอง นี่ครับ หาไม่เจอ มืด มา ตัวที่สามแล้วเราก็จะกลับบ้านไปแล้วเราก็จะได้ เจอเซอร์ไพรส์
เราเอา3ตัวใช่ไหม
เราจะจับปลาสองตัวแล้วก็เจอมีเซอร์ไพรส์อีกสองตัวโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันช็อตต่อไปครับได้แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ลายที่สาม bro say boom boom
<laughs> เอาปิดก่อน
ไป
พอละ
พอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ
เราจะเอาไปปล่อยเลี้ยงที่ลำพูน
นี่ครับ ฮะ
เพราะว่ามันมีตัว
นี่
ที่หน้าบ้านมีอ่างมันมีนั่นหนึ่งตัวละ
ใช่โอ้ย เก่งเนาะสะดัดน้ำใส่กูด้วย
ปิดปิดปิด
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปฉัดตอนที่มันลุงปล่อยลงน้ำไง นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ จ่อม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านย่าครับ
ปิดเลยลูก
เซบายบายหน่อยลุง
บ๊ายบาย
อะไรนะ
ตอนนี้ เราจะกลับแล้วนะครับ แล้วก็พามาดูนี่นิดหน่อยครับนี่ มะม่วง
โอเค
ขนุน แล้วก็ผักหวานนี่ครับนี่
ย่าเมื่อกี้ย่าบอกว่าอะไรนะ
ครับผักหวาน ยอดผักหวานสวยๆเต็มสวนไปหมดเลยนะครับ มี ไม้สัก ไม้ ประดู ไม้แดง แล้วก็ไม้พยุงนะครับปลูกสลับกับต้นลำไยนะครับนี่ไม้พยุงครับถ้าวันข้างหน้าเราตัดลำไยเราก็จะเหลือไม้พวกนี้ไว้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับที่ประมาณ20ไร่ นะครับเต็มพื้นที่ไปหมดลำไยนี่ประมาณ300กว่าต้นนะครับเนี่ย บางปี ใส่ สารลำไยนะครับได้หลายแสน
มีพัมกินด้วย
นี่นะครับนี่ กระปุก
กลับแล้วเนี่ย
ทุกอย่างครับ นี่ ยอดเมา ใส่แกงเห็ดนี่มีทุกอย่างเลยครับนี่
ที่นี่มีทุกอย่าง มีเผ็ดด้วย มีพริกด้วย
พริกแด้นะครับปลูกขายนะครับเนี่ย นะครับเต็มไปหมดเลยครับ
ไม่รู้ไหมว่าพริกที่หนูปลูกยังไงอ่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ มันจะยาวไปแล้วครับ
ครับ
วันนี้ลุงกับนมัดก็มาเที่ยวสวนนะครับขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใน EP ต่อไปนะครับ
อันนี้อย่าพึ่ง
เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปเจอปูเดี๋ยวเราไปโชว์ปูก่อน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วงั้นเรา bye bye กันที่สวนนี่ก่อนนะครับเดี๋ยว หลังจากเรา bye bye แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ปูนะครับเราเอาปูมาจากลี้นะครับน้องน้ำมัดก็เอาเลี้ยงไว้นะครับตอนนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับสวัสดีครับ